แม่นาวาพาเข้าครัวเฮ็ดหยังกะแซ่บเฮ็ดหยังกะแซ่บมื้อนี้สิพาเฮ็ดอ่อมหมูพี่น้อง ไปดูขั้นตอนและวิธีการทำกันเลยจ้า ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นผักที่เราจะใช้ในอ่อมหมูวันนี้ ยาดเยอะมากโคตรผักค่ะ เข้ากับมาหั่นกวางตุงดอกก่อนหั่นหั่นเข้าไป ขนาดตามใจที่เราชอบ หั่นไปโลดพี่น้อง ตามใจเฮามักโลด ต่อไปเฮาก็มาตัดขัวบะเขือออกก่อนพี่น้องมันจังหั่นง่าย แล้วก็เฮาก็มาหั่นบะเขือต่อพี่น้อง ไผมักใหญ่หั่นใหญ่ไผมักน้อยหั่นน้อย ขนาดเอาตามใจเฮามักเลยทำเองกินเองค่ะ บะเขือที่เฮาหั่นแล้วเฮาก็เอามาแช่น้ำเกลือไว้ก่อน เพื่อว่าสิบ่ให้มันดำเนาะนี่คือเคล็ดลับเด้อ ผักชีลาวเฮาก็เอามาหั่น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 เลยจ้า หั่นต้นหอมต่อเลยจ้า หั่นต่อไม่รอแล้วนะ หั่นหั่นหั่น เอาหั่นกะหล่ำปีบัดนี้ หั่นต่อไม่รอแล้วนะ ขนาดตามใจชอบเลยจ้า ต่อไปเฮากับมาห้าปอกเปลือกบักอือ แล้วก็หั่นนะคะ บักอือหรือว่าฟักทองนั่นเอง <laughs> ภาษาอีสานวันละคำมะอือ บักอือ หรือว่าฟักทอง หั่นขนาดตามใจชอบเลยจ้า เฮาก็จะมาหั่นหมูต่อ โอ้ยพี่น้องมีดบ่เข้า หั่นหั่นเอ็นขึ้นข้อล่ะ สงสัยจะต้อง ไปฝนมีดก่อนคลิปหน้า หั่นขนาดที่ เราพอเคี้ยวไหวนะคะ ตอนหน่อยตอนใหญ่ตามใจเด้อจ้าหั่นหั่น พอน้ำเริ่มเดือดแล้วพี่น้องเฮากะสิใส่ พริกกับหอมแดง กับตะไคร้ที่เฮาตำกับเกลือไปแล้วเนี่ยลงไปก่อนเนาะแล้วก็ตามด้วยหมูที่เราหั่นไว้กับฟักทองลงไป ตอนใส่ก็ระวังเด้ออุ้ย ระวังมือ น้ำมันร้อน เราก็พอใส่แล้วก็ ปิดฝาไปก่อนให้มัน ให้มันสุกได้ทีก่อนจักหน่อยค่อยใส่ผักรวมเนาะ พอหมูกับบักอือเฮาสุกได้ที่แล้วเฮาก็จะใส่มะเขือลงไป ป๊าดพี่น้องเบิ่งมะเขืองามบ่บ่แหล่เด้อเพราะว่าเฮาใส่น้ำเกลือไว้มันสิขาวมันสิบ่แหล่นี่คือเคล็ดลับ <laughs> อ่ะใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วบาดคือมาหลายๆแท้กินฮอดมื้ออื่นเช้าเด้อนี่พี่น้อง อ่าขั้นตอนการปรุง เฮาก็สิใส่น้ำปลาเนาะแล้วก็ตามด้วย น้ำปลาร้าอีสานพาสวบอืมสูตรนี้แซ่บนัวออกมามี อีสานพาสวบจะออกนุ่มๆ แซ่บเหมาะกับอาหารอีสาน แล้วก็ใส่ไปจักประมาณสองช้อนเนาะพี่น้อง อ่าแล้วก็ตามด้วยน้ำปลาเหยาะน้ำปลาหน่อย หนึ่ง แล้วก็ผงนัวอย่าให้ขาดด้วยพี่น้องแนวแสบแนวนัวก็คือผงนัวแต่ว่าสูตรหนูเนี่ยสิใส่รสดีนำเลยพี่น้องถ้าใส่รสดีเนี่ยมันสิออก กลมกล่อมอ่ะรสสิกลมกล่อม มันจะมีความกลมกล่อมอ่ะนะ ค่ะ แล้วก็ตามด้วยมะขามเปียกนิดนึงนะคะ แค่นี้ก็จะเป็นอันเสร็จในการปรุงรส โอเคพอได้ที่แล้วเฮาก็สิใส่ผักรวมลงไป อ่าปาดมาเป็นตะกินเถอะพี่น้อง มาหลายๆแท้ปาดน่าทานมากค่ะ อ้าว มาซิมมานี่ เป็นจั่งใดแซ่บบ่ต้องชิมก่อนเด้บางเทื่อมันเฮาเฮ็ดหม้อหนึ่งเนาะปาดแซ่บเสร็จแล้วจ้า เมนูอ่อมหมูผักรวม แม่นาวาสิซิมให้เบิ่งเด้อบัดนี้สดน้ำก่อนอืมสดสวงพี่น้องฮ้อนๆสดสวงสวงฮ้อนๆฮ้อนๆกินคำใหญ่บ่ได้ฮ้อนแซ่บพี่น้องทำเองอร่อยเองสะอาดเอง อยากกินรสใดเฮามักรสใดก็ปรุงตามรสที่เฮาอยากกินเลยพี่น้อง แม่นาวาก็จะเฮ็ดประมาณนี่แหละค่ะ อาหารอีสานใส่ปลาแดกปลาร้าลงไปแซ่บนัวอูมามิทุกเมนู อยากให้แม่นาวาทำเมนูอะไรก็คอมเมนต์ลงมาเลยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ คอมเมนต์ลงมาเยอะๆนะคะ